สกร.อุดรธานีเข้าร่วมประชุมกรมการจังหวัดประจำเดือนธันวาคม 2568 วันอังคารที่ 23 พฤศจิกายน 2568 นายชินกร คะอังกุ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี เข้าร่วมการประชุมกรมการจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดอุดรธานี ประจำปีพุทธศักราช 2568 ครั้งที่ 12/2568 ประจำเดือนธันวาคม การประชุมครั้งสำคัญนี้จัดขึ้น ณ ห้องประชุมกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ชั้น 5 อาคาร 1 ศาลากลางจังหวัดอุดรธานี โดยมีนายราชัน ซุ้นหั้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานในการประชุม ก่อนวาระประชุมได้มีพิธีมอบรางวัลสลากกาชาดการกุศลจังหวัดอุดรธานี ประจำปีพุทธศักราช 2568 และการมอบเกียรติบัตรการแสดงศิลปวัฒนธรรมในงานทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานี ประจำปีพุทธศักราช 2568 ซึ่งสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี ได้เข้ารับเกียรติบัตรการแสดงศิลปวัฒนธรรมในงานทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานีในครั้งนี้ด้วย จากนั้นที่ประชุมได้ร่วมยืนตรงแสดงสัญลักษณ์เจตนารมณ์ไม่รับของขวัญ No Gift Policy และยืนสงบนิ่งเพื่อไว้อาลัยแด่ทหารกล้าที่พลีชีพจากเหตุการณ์การสู้รบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อแสดงความอาลัยและรำลึกถึงความเสียสละของผู้กล้า ต่อมาที่ประชุมได้มีการแนะนำหัวหน้าส่วนราชการที่ย้ายมาดำรงตำแหน่งใหม่ในจังหวัดอุดรธานี จากนั้นจึงดำเนินการประชุมตามระเบียบวาระต่างๆ เพื่อรับทราบและพิจารณาการขับเคลื่อนภารกิจสำคัญของจังหวัดอุดรธานี ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและต่อเนื่องต่อไป